สวัสดีค่ะ เห็นไข่ลวกในมือยายไหมคะ อันนี้ไข่ลวกสองฟองค่ะ ไข่ลวกสองฟอง ลวกแบบนี้กำลังดีมากเลย เนี่ยกำลังดี ไข่ขาวสุก แต่ก็ยังนิ่มนะ ไข่แดงไม่ต้องสุก พอเราตอกไข่ลงมา ไข่ขาวก็จะหลุดล่อนแทบหมด เอาช้อนเขี่ยเล็กน้อย ทำอย่างไรเหรอคะ ทำอย่างไรให้ได้ไข่ลวกแบบนี้ค่ะ ยายก็จะลวกทุกวันค่ะ นะ เดี๋ยวจะบอกขั้นตอน ซึ่งอาจจะบอกด้วยให้ดูแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันนาน เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาว แล้วก็การตัดต่อยายไม่ค่อยเป็น ยายมาบอกวิธีการทำไข่ลวกให้เป็นอย่างนี้ค่ะ ให้เป็นแบบนี้กำลังดีเลยนะคะเนี่ย ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่ม ไข่ขาวสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือยายก็จะตั้งน้ำเนี่ย เราก็กะว่าเราใส่ไข่ลงไป ตอนแรกเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปก่อนใช่ไหม เราลองใส่ไข่ลงไปให้มันให้มันจมไข่นะคะ ก็คือให้ไข่มันจมไปในน้ำแล้วก็เอาไข่ออกก่อนนะ ไข่ที่เราออกมาจากตู้เย็นเนี่ยค่ะ นะ จากนั้นเราก็ต้มให้เดือดนะแบบนี้ค่ะ นี่นี่ให้ดูนะต้มให้เดือดต้มให้เดือดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือด เราก็จะเอาทัพพีเนี่ยใส่ไข่ลงไป นี่สมมุติว่าเรามีไข่นะ เราก็ใส่ไข่ลงไป ปิดปิดไฟ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็เติมน้ำลงประมาณครึ่งแก้วนะ ไม่เกินนะ ประมาณนั้น เนี่ย เราก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปเนี่ย ใส่ไข่ลงไป นี่สมมุติว่าเป็นไข่ที่เราท่าน แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำพอให้ความเดือดมันลดลง แล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็ใช้ฝาปิด จะเป็นฝาหม้อหรืออะไรก็ได้ ปิดไว้ แล้วก็จับเวลาเลย จับเวลาตอนนี้ก็ประมาณไม่เกินห้านาทีนะ เราก็จะได้ไข่มาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวยายจะตอกให้ดูนะคะว่าไข่ที่หลังจากที่เราต้มน้ำเดือด แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปพร้อมด้วยเทน้ำเย็นใส่ลงไปประมาณไม่เกินหนึ่งแก้ว เราก็ดูว่าความเอ่อความอะไรล่ะ ความมากน้อยของของไข่ที่เราจะลวกแค่ไหน ใส่พอให้มันเหมือนกับให้มันคลายความร้อนเดือดแค่นั้นเองนะ ใส่พอประมาณ ก็ประมาณเอ่อไม่เกินหนึ่งแก้วนะ ครึ่งแก้วกว่าๆก็ได้ แล้วก็ปิดฝาจับเวลาห้านาที จากนั้นเราก็นะเดี๋ยวยายจะพามาดูนะ จากนั้นเราก็จะตอกไข่เนี่ย ไข่อันเนี้ยเมื่อกี้ก็ทำตามขั้นตอนที่ยายบอกนะ เดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ให้ดูนะ จะตอกไข่ให้ดูว่า เป็นลักษณะเนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหม ไข่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่ขาวก็จะไม่ติดมากแค่ขูดเล็กน้อยเนี่ย ก็จะได้ไข่ลวกกำลังดีเลยค่ะลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูง่ายๆเนี่ยค่ะ มีสามฟองแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวยายก็แบ่งกับตาตาสองฟองยายหนึ่งฟอง ทุกเช้าเลยที่เราทำ ก็จะได้ไข่ลวกแบบนี้ง่ายๆค่ะ นะทวนใหม่นะคะขั้นตอนแรกเราก็หาไข่มาเอาไข่มาไข่สำหรับลวกเนี่ยค่ะแล้วเราก็ตั้งน้ำนะตั้งน้ำนะกะว่าเอ่อที่เราจะใส่ ใส่ไข่ลงไปให้มันท่วม ทำให้มันเดือดนะตั้งให้มันเดือดพอเดือดจากนั้นเราก็ ค่อยๆเอาทัพพีหรืออะไรเอาไข่ใส่ลงไปพร้อมด้วยรินน้ำเย็นลงไปประมาณส่วนหนึ่งไม่ต้องมากนะคะประมาณครึ่งครึ่งหรือถึงถึงหนึ่งแก้วก็แล้วแต่ความมากน้อยของน้ำตรงนี้อันนี้ยายใส่ครึ่งแก้วเองนะคะแล้วก็ปิดฝา แล้วก็จับเวลาเลยห้านาทีเป๊ะ เราก็จะได้ไข่ลวก แบบนี้ค่ะ แบบนี้ นี่เห็นไหม กำลังกินเลยค่ะ นะเหยาะแม็กกี้แล้วก็ใส่พริกไทยหรือใส่เกลือก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยนะก็ได้เป็น ไข่ลวกอร่อยอร่อยมื้อหนึ่งนะคะบำรุงโปรตีนนะคะโอเคมาลองทำกันดูค่ะ แค่นี้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ